จัดหนักเขมรห้าวคิดว่าประเทศไทยเราเป็นของเล่นแต่โดนแม่ทัพภาคที่2ประกาศก้องเราไม่ถอยอีกแล้วต่อจากนี้ไปขอให้ประชาชนทุกคนและทหารทุกหมู่เหล่าปกป้องประเทศชาติเพราะว่าปราสาทตาเมืองธมนั้นเป็นของไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วสวัสดีค่ะพบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะนะคะ เขมรห้าวคิดว่าไทยนั้นคือของเล่นคิดว่าไทยนั้นไม่มีอะไรดีแต่ เรามีแม่ทัพภาคที่2ประกาศก้อง ว่าเราไม่ถอยเรา จะยืนหยัดอยู่ตรงนี้ขอให้ทหารทุกคน เราไม่ถอยแม่ทัพภาคที่2ลั่นปราสาทตาเมืองธมคือแผ่นดินไทยย้ำทหาร ต้องยืนหยัดไม่ประมาท พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ 1 มิถุนายน 2568 สถานการณ์พื้นที่ชายแดนบริเวณปราสาทตาเมืองธมจังหวัดสุรินทร์ยังคงตึงเครียดและต้องจับตาใกล้ชิดล่าสุดพลโทบุญสินพาด กลางแม่ทัพภาคที่2แสดงจุดยืนชัดเจนในการตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติกองทัพ พันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 กองทัพสุรนารีณตำบลตาเมืองธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ว่า ปราสาทตาเมืองธมนั้น อยู่ในเขตประเทศไทยมาตั้งแต่มีประเทศไทยแล้ว บรรพบุรุษเรารักษาปกป้องมาเราถอยไม่ได้ แม่ทัพภาคที่2ย้ำหนักแน่นต่อหน้าทหารทุกนายว่า จุดยืนของกองทัพไทยคือการรักษาอธิปไตยเหนือแผ่นดินทุกตารางนิ้ว พร้อมระบุว่านี่คือพื้นที่มั่นคงที่ต้องปกป้องเต็มกำลัง และไม่ยินยอมให้ใครเข้ามาแสดงออกในเชิงละเมิดอธิปไตย กล่าวอย่างมั่นคง ขวัญและกำลังใจเต็มเปี่ยม เตรียมพร้อมเผชิญกับทุกสถานการณ์พลโทบุญสินได้ลงพื้นที่ให้โอวาทและมอบสิ่งของข้าวของอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเสริมขวัญกำลังใจแก่กำลังพล พร้อมชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของทหารทุกระดับ ตั้งแต่ผู้หมวดจนถึงผู้บังคับกองร้อยที่ผ่านมาสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าประมาทไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลาต้องมีแผนเผชิญเหตุไว้เสมอคือคำเตือนก้องกังวานทั่วฐาน แม่ทัพภาค2ยังเน้นให้ทหารทุกนายว่า ผู้บัญชาการทหารระดับสูงตั้งแต่ผู้บัญชาการทหารบก ลงมาถึงระดับกองร้อยกองพัน ล้วนเฝ้าติดตามและสนับสนุนภารกิจ ของชายแดนอย่างใกล้ชิด ยืนหยัดเพื่อแผ่นดินเพราะนี่คือภารกิจของลูกหลานไทย บรรพบุรุษเราปกป้องแผ่นดินไว้ด้วยเลือดเนื้อ พวกเราคือคนรุ่นใหม่ ต้องสานต่อด้วยหัวใจที่หนักแน่นแม่ทัพภาค2กล่าวด้วยความเชื่อมั่นขวัญกำลังใจให้กับทหารทุกหมู่เหล่าเลยเนาะนะคะทำให้ทหารทุกหมู่เหล่านั้นมีกำลังใจเพื่อที่จะ ฮึกเหิมปกป้องชาติบ้านเมืองของเรา เพราะว่าเรามีแม่ทัพนายกองที่ดี พร้อมที่จะต่อสู้ปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเราแล้วก็ปกป้องแผ่นดินที่บรรพบุรุษของเราต่อสู้มาเพื่อลูกหลานของเราจนถึงวันนี้ ท่านจะไม่ยอมให้ใครแย่งไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเราไปชมคลิปของท่านที่ ให้กำลังใจทหารกันเลยนะคะเราไปชมคลิปของท่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
ปราสาทตาเมือนธม ที่นี่ อยู่ในเขตของประเทศไทย ชัดเจน ตามแผนที่1:50,000เป็นสถานที่ที่บรรพบุรุษได้รักษาไว้ พวกเราซึ่ง เป็นคนรุ่นใหม่ เป็นนักรบที่ต้องดูแลความมั่นคงของประเทศชาติ รักษาอธิปไตย ในบริเวณแห่งนี้ เป็นความรับผิดชอบ โดยแท้จริงและก็ความรับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมือง ขอให้พวกเราทุกนายได้ตระหนัก ถึงความรับผิดชอบนี้ นะด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรีของพวกเรา ปราสาทตาเมืองทมนี้อยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทย มาตั้งแต่ตั้งประเทศไทย เพราะฉะนั้นที่นี่ เป็นที่มั่นของพวกเรา ถอยไม่ได้ แม่ทัพเชื่อมั่นในตัวพวกเราทุกคน ว่าจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ตัวเองได้เป็นอย่างดียิ่ง ต้องขอบใจ ผู้บังคับหน่วย ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่2ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน น้องๆไปจนถึงน้องๆพลทหารทุกนาย ที่ได้ทำหน้าที่ได้อย่างดี ในห่วงที่ผ่านมา พี่น้องคนไทยทุกคนได้ฝากความขอบคุณ ในการทำหน้าที่ ให้เกิดความเรียบร้อย บนปราสาทตาเมืองทมแห่งนี้ หลายเหตุการณ์ ที่แม่ทัพได้ ติดตาม การแก้ปัญหา ของพวกเรา ในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดความไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับหมู่ผู้บังคับหมวด และน้องๆอาสาสมัครทหารพรานก็ตาม ทำได้ดี แม่ทัพยืนยันว่า พวกเราทำถูกต้องแล้ว ได้ชี้แจงทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นการไม่ให้การแสดงออก ที่มันไม่ถูกต้อง ทั้งหมดทั้งมวล การเคลื่อนที่ ของกลุ่มผู้เห็นต่างการแสดงพลังต่างๆก็ทำไม่ได้ในพื้นที่ตรงนี้ ถือว่าเป็นพื้นที่ความมั่นคง ขอให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับได้ยึดถือปฏิบัติ โดยเคร่งครัด ไม่สามารถที่จะอนุโลมได้นะ ไม่ได้ก็คือต้องไม่ได้ที่ทำมาถูกต้องแล้ว ต้องขอบใจผู้บังคับหมู่ผู้บังคับหมวด รุ่นพี่ทุกนายที่ดูแลน้องๆไปจนถึง น้องๆทหารและอาสาสมัครทหารพราน ขอให้พวกเราได้ตระหนักเสมอว่า ผู้บังคับบัญชา แม่ทัพผบ.พล ผู้การทหารบก ผู้บัญชาการสูงสุดของพวกเรา ผู้บังคับการกรม อยู่กับพวกเราตลอด นะ เฝ้าติดตามให้กำลังใจพวกเราเสมอ ดังนั้น เราอยู่ที่นี่อย่าได้ประมาท พรจะเกิดอะไรได้ทั้งนั้นในทุกเวลา ขอให้พวกเราได้ติดตามสถานการณ์ มีแผนเผชิญเหตุ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืน ดูแลสุขภาพตนเองให้ดี